สบายดีสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดทุกคนเด้อจ้ามื้อนี้ก็เปิดคลิปออกมาก็อยู่เมืองนาเนาะทุกคน มื้อนี้สาวบิวก็บ่ได้เกี่ยวข้าวเนาะหยุดพี่น้องหยุดอาทิตย์หนึ่งเนาะ เพราะว่าข้าวงันยังบ่ทันได้สุกนั่นแหละพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็สิพามาเบิ่งอ่า เพิ่นขึ้นค้างหมากแตงเนาะพี่น้องแต่เพิ่นก็บ่ได้ใช้น้ำใช้อิหยังพดไม้ดอกเนาะเพิ่นสิเอาอ่าเชือกฟางพี่น้องเด้ ก็สิเพิ่นจะเอาเชือกฟางเฮ็ดอ่าอิหยังมันพี่น้องเฮ็ดค้างหมากแตงเนาะเพื่อให้หมากแตงจับขึ้นไปอันเป็นหมากหั้นแหละพี่น้องเอ้ยเด้ อันนี้ก็สิเป็นหมากแตงเพิ่นพี่น้อง เพิ่นก็ ลงมือปลูกแล้วเนาะปลูกตั้งแต่ตอนอันยังบ่ทันได้เกี่ยวข้าวพู้นแหละพี่น้องเอ้ย หมากแตงเพิ่นกำลังงามเนาะกำลังขึ้นหมาก โอ้ เพิ่นขึ้นค้างแล้ว แทกคักแน่ได้พี่น้องเอ้ยเพิ่นสิขึ้นแล้วเนาะพู้ แต่ว่าอ่าเชือกฟางเพิ่นม้วนเดียวน่าสิบ่พอเนาะสองแถวครึ่งพู้นพี่น้องเอ้ยหมากแตงเพิ่น มื้อนี้ก็พากันหยุดมื้อวานนี้พากันแก่ข้าวเนาะพี่น้องมัดข้าวแก่ข้าวแล้วมื้อนี้รอรถปั่นข้าวบ่ได้มามื้ออื่นเพิ่นมาเพิ่นว่าพี่น้องเอ้ย โอ้ มื้อหยุดก็บ่บ่ได้ว่างดอกพี่น้องเอ้ยมื้อหยุดก็บ่ได้หยุดเนาะพากันอั่น ใส่ข้างหมากแตงแล้วก็มื้อวานมื้อคืนนี้เพิ่นก็ พากัน พากันตัดยอดหมากโมทุกคนนี่อันนี้ก็สิเป็นเครือหมากแตงเพิ่นคือกันเนาะผมยังบ่ได้ใส่ค้างพี่น้องเอ้ย เราก็เริ่มใส่ข้างหนึ่งเนาะยังข้างที่สองแล้วก็อีกครึ่งหนึ่งก็สิเป็นหมากแตง จีนกับหมากแตงกวาบ่พี่น้องสบิวก็ว่าเป็นหมากแตงกินสุกหั้นแหละเนาะเฮ็ดหวานหั้นเด้พี่น้อง ก็สิมีหมากโมแหน่ผสมกันเนาะ อันนี้ก็สิเป็นอีกสวนหนึ่งพี่น้องสวนเทิงก็ยังหลายพอแล้วพี่น้องเอ้ย พันกว่าต้นเนาะ เพิ่นก็สิลงมืออัน บวรบัดหรือว่ารักษามันหั้นแหละพี่น้องเอ้ย บ่รู้ว่าสิภารกิจเพิ่นสิอ่าสำเร็จบ่เนาะ ก็บ่ได้ไปไสดอกพี่น้องเอ้ยสิละบ้านเราเนาะอ่าเวลาเฮ็ดนาแล้วก็สิพากันปลูกผักพี่น้อง ปลูกพอได้อยู่ได้กินเนาะบางคนก็ได้พี่น้องเอ้ยบางเจ้าเพิ่นก็ขาย ปีกายนี่หมากโมบ่มีขายพี่น้องเอ้ยเพราะว่าเขาเจ้าปลูกมันหลายกว่าเนาะ เพราะว่าผู้ใดก็ปลูกมันหั้นแหละพากันฮิตปลูกมันพี่น้องเอ้ยเพราะว่าช่วงนี้เนาะ ผู้ใดก็ว่ามันเป็นราคาเนาะพี่น้องก็เลยบ่มีผู้ใดปลูกพอจำพรเพิ่นก็เลยปลูกลองเบิ่งพี่น้องเพื่อสิได้ขายเนาะ ถ้าบ่ได้ขายก็พอได้กินในครอบครัวหั้นแหละพี่น้อง การขายก็ได้พอซื้อหมากพริกปลาแดกแป้งนัวเนาะ ซุมื้อนี้ข้าวของมันแพงพี่น้องเอ้ยนับแต่ผักแต่หญ้าเพิ่นก็ติดเป็นกิโลขายสั่งเป็นกิโลขายแหละเดี๋ยวนี้พี่น้องเอ้ยโอ้นาไร่ใหญ่ของเราสองไร่ก็ได้ แถวแคมเถียงกกม่วงพี่น้องพู้ เริ่มสุกแล้วแหละวันจันทร์นี่ก็สิลงมือเกี่ยวเนาะ สิเอาข้าวไปขายจักสี่ห้าสอบพี่น้องเพื่อเอามาจ้างทีมงานเกี่ยวพี่น้องเอ้ย ถ้าเราบ่จ้างก็คือว่าหั้นแหละ เราเกี่ยวบ่ทันพี่น้องเกี่ยวบ่ทันแล้วมันสิดอก
ที่คอมากหมดเลย
หมักแตงบ่าวจำพรก็ออกดอกแล้วเนาะทุกคน อันนี้ก็สิเป็นเศรษฐกิจพอเพียงเพิ่นเนาะ อันนี้เพิ่นเฮ็ดผู้เดียวเพิ่นพี่น้องสาวบิวบ่ได้อันอีหยังนำดอกเนาะ แค่สาวบิวมาถ่ายคลิปให้ เอฟ ซี เบิ่งซื่อๆเนาะพี่น้อง ผลงานของเพิ่น อ่า ที่เพิ่นบ่ได้ไปไสก็อยู่แบบซี้แหละพี่น้อง คันสิไปหาเงินอยู่เมืองไทยก็บ่มีผู้ใดไถนาได้พี่น้องเอ้ย บ่มีผู้เฮ็ดนาเนาะบ่มีผู้พาเฮ็ดนาก็มานี่ เพิ่นก็เลยปลูกอาชีพที่เพิ่นมักพี่น้อง สาวบิวบ่ได้มักปลูกปานใดแต่มักกินพี่น้องเอ้ย กินนี่อันดับหนึ่งเนาะ คันปลูกแล้วขี้คร้านพี่น้องเอ้ย ประจำพรเพิ่นปลูกมักโมพี่น้อง ปลูกมักโม ปลูกมักแตงเนาะ มักถั่วตัวปลูกติ
เอา
เพิ่นก็สิปลูกเบิ่งเนาะพี่น้องครับ มันได้ผลปีนี้ ตัดกกข้าวแล้วเพิ่นก็สิปลูกอีกพี่น้องเอ้ย ปลูกพอได้ขายในเลาะบ้านนี่แหละเนาะ ส่วนหลายก็ ส่วนหลายก็แต่กี้เพิ่นก็พากันปลูกมักโมขายพี่น้อง แต่เดี๋ยวนี้มัน ผู้ใดก็แบบเฮ้อเฮ็ดมันเนาะ ไผก็บ่ได้ปลูกมักโมมักแตงเนาะ
น้องสะใหญ่เลยปลูก
เพิ่นได้น้อง
น้องสะใหญ่น้ำบ่เต็ม
<laughs> น้องสะใหญ่บ่มีน้ำบ่ สิพออยู่ที่เชือกพางโต
ฮะ
สิพออยู่บ่
นั่นบ่ชมดอก
เนี่ยมันแน่นมือสิพออยู่ อันนี้ก็สิเป็นไร่เนาะพี่น้องไร่นาหั้นแหละ แตะกาพู้นแหละ เพิ่นพากันปลูกกับอีพ่ออยู่หน้าเทิง อีแต่สาวบิวก็ยังบ่ได้ขึ้นไปจักเทื่อพี่น้องแต่เพิ่นปลูกเนาะ เพิ่นสิปลูกมักโมทางเทิงค่ะ มักแตงมีบ่อยู่เทิง บ่มีเหรอวะ ว่าผู้เดียว เพิ่นสิขึ้นข้างแล้วพี่น้อง มื้อนี้ก็หยุดเกี่ยวข้าวเนาะ วันจันทร์พุ่นแหละพี่น้องจั่งสิได้เกี่ยวเนาะ ว่าสิหาทีมงานสาวเต้ยสาวอุ้ยหั้นแหละมาเกี่ยว แต่ว่าจักเพิ่นสิมาหรือบ่ เพราะว่าเพิ่นก็เกี่ยวข้าวนาซะเดี่ยวพี่น้องเอ้ย ยังบ่ได้ถามเพิ่นเนาะ นาไร่ใหญ่สองไร่ยังบ่ทันได้ลงมือว่าสิปั่นข้าวกับรถรถอ่ารถปั่นข้าวบ่อยู่เนาะพี่น้อง รถปั่นข้าวเพิ่นไปปั่นผู้แถวนาสาวเดี่ยวผู้ใกล้ๆบ่พี่น้องเพิ่นยังบ่ได้โง่มาเนาะ ก็สิปั่นกับพี่น้องเอ้ยย้านฝนตกบ่มีบ่มีอ่าแพตังปิดข้าวเนาะ เราก็เลยอยากพากันปั่นพี่น้องนี่เด้ครึ้มฝนมาแล้วพี่น้องเอ้ย จักสิเป็นจั่งใดแล้วแหละเนาะ มักโมมักแตงบ่จำพรก็สุดแสงหูแสงตาพี่น้องเอ้ย อ้อ เพิ่นสิลองปลูกเบิ่งถ้าเพิ่นปลูกได้ผลเพิ่นก็สิปลูกขายเลยพี่น้อง เพราะว่ามีน้ำหนองสระใหญ่แหละเนาะแต่ก็บ่เต็มพี่น้องเอ้ยเพราะว่าเราบ่ได้กรองน้ำอันพ้นเข้ามาเนาะแต่ไร่นาอะไรอันน้ำพ้นคือกันแต่ว่าเราบ่ได้กรองเข้ามานี่มันตกลงมาเองเนาะพี่น้องเนาะคันกรองเข้ามาจักว่าสิเต็มบ่จักหากบ่ได้พากันกรองปีนี้ก็ได้กว่าพี่น้องนี่เพิ่นฉีดยาแล้วหมักโมหมักแตงแดดเนาะพี่น้อง อันนี้เพชรตังจะเพิ่นซอกหามาชื่อมาดอกพี่น้องเอ้ยผู้ตัวนี้เป็นดอกเลยจักว่าสิกระดันแดดบ่จักกกน้อยๆก็เป็นหมากพี่น้องคันไปซื้ออยู่ตลาดเพิ่นขายเป็นกิโลได้นับแต่ผักเพิ่นก็ติดเป็นกิโลเลยพี่น้องเอ้ยซุมื้อนี้ข้าวของแพงเพิ่นว่าเงินเฟ้อเพิ่นว่าเนาะว่าจำพรเพิ่นก็เฮาก็เริ่มนิ่งบ่แล้วดอกพี่น้องเอ้ยยังยังยังอะนะผู้บ่แม่นบ่แม่นสามแถวผู้ติอันนี้ก็สิเป็นกองข้าวที่เฮาแหละเนาะพี่น้องยังบ่ทันได้ปั่นจักเทื่อเนาะก็รอรถเพิ่นอะไรพี่น้องเอ้ยครึ้มฟ้าครึ้มฝนมึงดูพู้จักว่าฝนสิตกห่ำเนาะเพราะว่าสบิวก็รอรถเพิ่นมามื้ออื่นพี่น้องเอ้ยเพิ่นไปไกลแล้วมื้ออื่นเพิ่นมาเพิ่นว่าเนาะน้ำนองเฮาก็เด้พี่น้องเอ้ยบ่เต็มปานใดเนาะสิปลูกหมากโมหมากแตงก็ได้จังว่าแหล้วเนาะพี่น้องเนาะโอเคเนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ขอจบคลิปไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้องเอ้ยพ้อกันคลิปหน้า